มีอุอุอุอะไรอะไร โอ้ นี่คือสีที่อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับบ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะฮะก็จะมา แกะ พยัคฆ์ปลอดภัยรุ่นสองนะฮะแล้วก็ จะมีโปร เร้าๆให้นะครับผมนะก็ จะหมดแล้วนะฮะ จากเดิมเนี่ย ซีนเดิมเนี่ยองค์ละหกร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมฮะ ตอนนี้ ซีนเดิมนะฮะเอาไปห้าร้อย ห้าสิบบาทพอครับเหลือไม่เยอะแล้วฮะก็จะได้หมดหมดนะฮะ <laughs> ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะแล้วก็มาดูกันนะว่าจะได้เนื้ออะไรนะฮะถ้าเนื้อบนๆก็จะขายแรงนิดนึงแต่ถ้าเนื้อล่างๆก็เอาไปถูกๆอ่ะพี่จัดไป แกะโชว์สักสามองค์แล้วพี่นะ ลุยก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ลดราคาแล้วจ้ามีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีเก็บเงินปลายทาง มีเก็บเงินปลายทางมีอุอุอุอะไรอะไร โอ้ นี่คือสีที่ แพง ที่สุดนะฮะสำหรับ รุ่นนี้นะฮะ <laughs> โอ้โชคดีพอดีเลย โอ้โห ว่าจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดวงนะฮะตอนแรกว่าจะไม่แกะนะเออทำคลิปแกะซะหน่อย โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะรายการนี้นะฮะ นี่ฮะ เงินลุงนะฮะ เงินลุงนะครับผมนะมังกรหยกนะฮะอันนี้เสือน่าจะเป็นเสือทองนะ โอ้โหโชคดีเลยฮะ เอาวะหลังๆผมนี่ ดวงดีอยู่นะอันนี้ไม่ต้องซูมแล้วเนาะ <laughs> มาดูเลขครับลุ้นเลขลุ้นเลขลุ้นเลขโอ้โห มาเว้ยสวยจริงๆนะพี่ พี่จ๋า สวยจัดชัดเจนเลข แปด ห้าโอ้โห รายการที่ห้าสิบแปดเลขโค้ดแปดสิบห้าครับพี่ มีอะไรจะสวยไปกว่านี้อีกไหมฮะ นี่ครับเรียบร้อยนะฮะ <laughs> โอ้โหนี่คือรายการที่เขาตามหากันนะพี่นะ ไม่น่าเชื่อว่าจะยังไม่ออกนะพี่ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าจะยังอยู่นะฮะเอาละ มาจ้ะพี่จ๋าใครอยากลุ้นแบบนี้นะพี่นะ อยากลุ้นแบบนี้นะฮะเรียนเชิญครับผมนะอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูอีกสององค์แล้วกันนะครับผมดวงมาเว้ยเอาเรื่องเลย โอ้อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ สีอะไรเนี่ย สีพิงโก สีพิงโกครับมังกรทองเสือเงินครับพี่สีพิงโกฮะ โอ้โห พิงโกนี่ก็มีน้อยครับพี่มังกรทองเสือเงินด้วยโอ้โหมือผมดีมาวันนี้ นะฮะ เลขหนึ่งเก้าศูนย์นะครับโอ้โหเลขสวยด้วย นะฮะใครอยากได้องค์นี้นะฮะ เอาไปหกร้อยนะพี่นะหกร้อยบาทครับพี่ สวยครับพิงโกนี่คือ ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีเยอะนะพี่นะนี่ครับหกร้อยบาทพี่หกร้อย สี สีลุ้งองค์นี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะพี่นะ <laughs> อันนี้แพงแพงสุดเลยนะฮะถ้าใครไหวก็ลองทักมาดูนะพี่นะ เดี๋ยวแกะให้อีกองค์หนึ่งครับจบนะฮะ อ่ะ มาครับพี่ใครอยากลุ้นนะฮะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับรวมส่งให้ด้วยนะฮะแต่ว่าเก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่มนิดหน่อยครับพี่ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มนิดหน่อยองค์นี้อะไร โอ้ สาม เค โบราณ สีทองครับ พี่ดูดิเนื้อ สาม เค โบราณสีทองไปอีกนะฮะ เฮ้ย ดวงผมดีจังเลยช่วงนี้เอาเรื่องเว้ย เอาเรื่องว่ะเลขอะไรเนี่ยหนึ่งแปดหนึ่งโอ้โหนึกว่าหนึ่งแปดหกอีก เออโอ้โห โอ้โห สาม เค โบราณนะพี่ ปกติ สาม เค มันก็จะเป็น สาม เค ฮะอันนี้ สาม เค แล้วโบราณอีกครับ โอ้โห นี่ฮะ อันนี้ใครอยากได้นะพี่นะมันจะแบบเก่าๆหน่อยนะพี่นะ องค์นี้เจ็ดร้อยบาทพี่แบ่งๆกันไปเลยฮะ <laughs> แบ่งๆกันไปเลย นะฮะไม่เจอแบบเนื้อล่างๆอ่านี่เนื้อล่างๆแบบนี้นะ อันนี้เอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้เอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะถ้าเก็บเงินไปทางก็บวกเพิ่มนิดหน่อย องค์สีฟ้านี่เอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันแล้วกันนะฮะ <laughs> ดวงอันนี้อันนี้แบบขายขำๆเลยนะ สององค์นี้แบบพอได้พอพอดีได้สามองค์นี้สวยครับโอเคเลย อ่ะรายการลุ้นนะฮะยังมีเหลืออยู่นะฮะใครอยากเอาไปลุ้นแบบนี้นะฮะโชคดีก็อาจจะได้ยังมีอยู่นะพี่นะโชคดียังมีอยู่นะฮะแล้วแต่ พี่ๆเลยนะฮะเลขสวยๆยังมีฮะ นี่ครับเหลือ ลุ้นละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับลุ้นละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นฮะนี่ฮะเอาไปฝากเป็นของขวัญปีใหม่นะฮะได้เลยนะครับผมนะโอเคขอบคุณทุกๆท่านเลยนะฮะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะฮะโอ้โหช่วงนี้ดวงผมดีจริงๆไปนะฮะขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ